สำหรับใครนะครับที่ชอบดอกกุหลาบนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่งานบ้านและสวนแฟร์นะครับผมที่ไบเทคบางนานะครับผมวันนี้ผมพาเพื่อนนะครับไปชมนะครับดอกกุหลาบแล้วก็ของตกแต่งบ้านนะครับผมแล้วก็ ของตกแต่งสวนนะครับกันที่งานบ้านและสวนนะครับผมสำหรับเพื่อนนะครับที่ชอบดอกไม้นะครับผมอย่างพวกเรานะครับต้องมาโซนนี้ก่อนเลยนะครับผมคือโซนนะครับขายต้นไม้ดอกไม้นะครับร้านแรกนะครับที่เราเห็นนะครับก็คือ Rose in Love นะครับเป็นร้านดอกกุหลาบนะครับที่เป็นฟาร์มนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดนะครับในประเทศไทยนะครับผม มีดอกไม้นะครับลิขสิทธิ์ของญี่ปุ่นนะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับมากมายเลยนะครับผมใครนะครับที่ชอบดอกกุหลาบสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับผมขอแนะนำเลยนะครับที่ Rose in Love นะครับผมมีดอกไม้นะครับหลากหลายสายพันธุ์นะครับแล้วก็ดอกกุหลาบที่น่ารักน่ารักนะครับสไตล์ญี่ปุ่นนะครับมากมายนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับเอากลับไปปลูกกันที่บ้านนะครับผมใครนะครับที่ชอบดอกไม้นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับร้าน Rose in Love นะครับเป็นดอกไม้กุหลาบที่สวยสุดนะครับผมชอบมากเลยครับร้านนี้นะครับเป็นดอกไม้ที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมใครที่ชอบนะครับดอกกุหลาบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผมขอแนะนำนะครับที่ Rose in Love เลยนะครับผมรับรองนะครับไม่ผิดหวังนะครับสำหรับดอกกุหลาบที่นี่นะครับของ Rose in Love นะครับเป็นฟาร์มที่ลิขสิทธิ์นะครับของญี่ปุ่นนะครับผม Rose in Love นะครับมีทั้งหมด2บูธนะครับผมก็เพื่อนนะครับก็มาเดินกันได้นะครับที่งานบ้านและสวนนะครับผมแล้วก็มาที่ใครที่ชอบนะครับดอกกุหลาบแบบ Rose in Love นะครับผมก็มากันได้นะครับที่ Rose in Love นะครับมีทั้งหมด2บูธนะครับผมอันนี้นะครับเป็นบูธอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับผมก็จะมีนะครับดอกไม้ดอกกุหลาบนะครับผมหลากหลายสายพันธุ์นะครับสไตล์ญี่ปุ่นนะครับให้เพื่อนนะครับได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับผมใครที่ชอบนะครับดอกไม้นะครับดอกกุหลาบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผมขอแนะนำเลยนะครับที่ Rose in Love นะครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับผมที่นี่นะครับเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับที่สวยมากเลยนะครับผมฟอร์มดอกนะครับฟอร์มต้นของเขาก็จะแข็งแรงมากเลยนะครับผมเพราะว่าค่ายนี้นะครับเป็นค่ายใหญ่นะครับผมการันตีนะครับเรื่องความสวยงามและความสมบูรณ์ของต้นกุหลาบได้เลยนะครับผมที่ Rose in Love เดี๋ยวผมพาเพื่อนนะครับไปเดินดูบรรยากาศของงานบ้านและสวนนะครับผมว่ามีร้านดอกกุหลาบนะครับแล้วก็ร้านขายต้นไม้นะครับที่มาออกบูธกันบ้างนะครับผมก็มีนะครับหลากหลายบูธหลากหลายร้านนะครับผมร้านดอกกุหลาบร้านนี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมมีดอกกุหลาบนะครับหลากหลายสายพันธุ์นะครับอันนี้นะครับร้านนี้ก็ รู้สึกว่าฟาร์มนะครับจะอยู่ที่ภาคกลางครับอยู่ที่ลำลูกกาหรือนครปฐมเนี่ยครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็เป็นร้านนะครับที่มีดอกไม้นะครับดอกกุหลาบนะครับหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็ฟอร์มนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมมากก็จะเป็นงานถุงขาวนะครับผมที่มาออกบูธกันนะครับผมดอกกุหลาบนี้นะครับก็ค่อนข้างแข็งแรงมากเลยนะครับผมมีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็มีหลากหลายนะครับสายพันธุ์นะครับให้เพื่อนนะครับได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับผมไม่ว่านะครับจะเป็นดอกไม้นะครับสไตล์อังกฤษนะครับสไตล์ยุโรปหรือว่าสไตล์พวกอเมริกานะครับที่ร้านนี้ก็มีให้เพื่อนนะครับได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับผมใครนะครับที่รักดอกกุหลาบนะครับผมแล้วก็ชอบดอกกุหลาบนะครับสไตล์ยุโรปสไตล์ฝรั่งเศสสไตล์อังกฤษนะครับผมก็มากันได้เลยนะครับที่ร้านนี้นะครับอยู่ประมาณตรงกลางๆของโซนขายต้นไม้ดอกไม้นะครับผมที่งานบ้านและสวนแฟร์นะครับผมแล้วก็งานบ้านและสวนแฟร์นะครับผมบอกเพื่อนอีกอย่างนึงครับผมจัดนะครับตั้งแต่วันที่ 18 นะครับผมถึงวันที่ 26 นะครับผมให้เพื่อนๆนะครับได้มาเลือกซื้อเลือกหานะครับดอกกุหลาบกันได้นะครับผมงานยังจัดอยู่นะครับผมแล้วก็เพื่อนๆนะครับก็มีเวลา มาเดินกันได้นะครับที่งานบ้านและสวนแฟร์นะครับที่ไบเทคบางนานะครับผมมาได้เลยครับตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับถึงประมาณสัก3 ทุ่มนะครับผมแล้วก็เพื่อนนะครับที่ชอบต้นไม้นะครับผมแล้วก็ชอบดอกไม้นะครับมาซื้อได้นะครับมาเลือกซื้อมาเลือกหานะครับดอกกุหลาบนะครับเอาไปปลูกได้เลยนะครับผมครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบดอกกุหลาบแล้วก็รักดอกกุหลาบเหมือนพวกเรานะครับผมมาได้เลยนะครับผมที่งานบ้านและสวนแฟร์ครับที่นะครับมีดอกไม้นะครับแล้วก็ดอกกุหลาบนะครับมีดอกไม้ชนิดต่างๆครับให้เพื่อนๆนะครับได้เลือกซื้อเลือกหานะครับเอาไปตกแต่งสวนนะครับผมก็เอาไปจัดบ้านนะครับที่งานบ้านและสวนแฟร์นะครับ อีกหนึ่งร้านนะครับในตำนานนะครับคือร้านจิรา Rose นะครับพนัสนิคมนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับผมร้านนี้นะครับเป็นร้านกุหลาบที่เก่าแก่ดั้งเดิมของประเทศไทยเลยนะครับผมแล้วก็เป็นกุหลาบนะครับสายพันธุ์นะครับอังกฤษสายพันธุ์ยุโรปนะครับสายพันธุ์ฝรั่งเศสนะครับผมร้านนี้นะครับเป็นร้านที่เก่าแก่นะครับของประเทศไทยนะครับผมเป็นต้นกำเนิดแรกๆเลยนะครับของดอกกุหลาบที่เมืองไทยนะครับที่เอามาปลูกกันในประเทศไทยนะครับผมที่นี่นะครับมีดอกไม้นะครับหลากหลายสายพันธุ์นะครับสมกับชื่อว่าเนอร์เซอรี่นะครับผมจิรา Rose นะครับผมรับรองได้นะครับเนอร์เซอรี่นะครับจิรา Rose มีดอกกุหลาบนะครับหลากหลายสายพันธุ์นะครับผมให้เพื่อนนะครับได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับผมแล้วก็ฟาร์มนี้นะครับไม่ผิดหวังเลยนะครับผมเพราะว่าต้นนะครับแข็งแรงมากแล้วก็ดอกกุหลาบนะครับสวยมากนะครับผมแล้วก็เป็นดอกกุหลาบนะครับมือใหม่นะครับก็สามารถที่จะปลูกได้นะครับผมเพราะว่า เขาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับผมแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะปรับสภาพได้กับอากาศที่ร้อนนะครับผมนี่นะครับจิรโรจน์นะครับเนอร์เซอรี่ฟาร์มนะครับผมพนานิคมนะครับมาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับร้านนี้นะครับเป็นร้านดั้งเดิมนะครับผมวันนี้นะครับก็ยังมีนะครับร้านดอกไม้แล้วก็ร้านต้นไม้นะครับอีกมากมายนะครับแล้วก็อีกหลากหลายสายพันธุ์นะครับให้เพื่อนๆนะครับได้เลือกซื้อเลือกหาดอกกุหลาบกันนะครับผมร้านดอกกุหลาบจะเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับที่ชอบดอกกุหลาบรับรองนะครับจุใจมากเลยนะครับมีให้เพื่อนนะครับได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับตั้งแต่งานถุงขาวนะครับไปจนถึงนะครับงานกระถางนะครับผม ดอกยี่สุนนะครับที่ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับผมเป็นดอกยี่สุนนะครับที่มีกลิ่นหอมนะครับเป็นไม้ไทยๆนะครับผมแล้วก็ยังมีดอกกุหลาบจิ๋วนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้เลือกซื้อเลือกดูกันได้นะครับผมแล้วก็ที่นี่นะครับบูธงานบ้านและสวนนะครับก็ยังมีการสาธิตนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับต้นไม้ดอกไม้นะครับผมแล้วก็บรรยากาศของบูธต่างๆของที่บ้านและสวนนะครับก็ยังมีของตกแต่งนะครับอีกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นกุหลาบอะไรต่างๆครับผม ต้นไม้จิ๋วนะครับผมอันนี้ต้นไม้ที่จัดอยู่ในพวกกระถางเล็กๆนะครับผมน่ารักมากเลยครับใครนะครับที่มีพื้นที่น้อยๆนะครับผมขอแนะนำเลยครับร้านนี้นะครับต้นไม้จิ๋วนะครับผมเป็นต้นไม้ที่น่ารักนะครับเอาไปวางที่โต๊ะทำงานนะครับผมแล้วก็ไปวางในห้องรับแขกนะครับห้องครัวนะครับผมตกแต่งได้อย่างสวยงามนะครับใครที่มีพื้นที่จำกัดนะครับผมอยู่คอนโดขอแนะนำนะครับต้นไม้จิ๋วนะครับเอาไปปลูกกันนะครับผม ดอกบัวนะครับร้านนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะครับผมเป็นดอกบัวที่หลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ มีหลากหลายสีนะครับใครนะครับที่รักดอกบัวนะครับแนะนำนะครับร้านนี้เลยมีดอกบัวนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับเอาไปปลูกได้เลยนะครับผมเป็นดอกบัวนะครับที่มีกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับผมยืนอยู่นะครับก็ค่อนข้างที่จะมีกลิ่นที่หอมนะครับผมจึงมีนะครับดอกไม้อีกหลายสายพันธุ์เลยนะครับผมไม่ว่าที่จะเป็นดอกไม้ตกแต่งนะครับผมแล้วก็ที่นี่นะครับบูธเขานะครับก็จะมีนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็การสาธิตนะครับแล้วก็มีดนตรีนะครับให้เพื่อนนะครับได้นั่งฟังได้รับชมกันในบรรยากาศของบ้านและสวนนะครับผมยังมีนะครับอาหารนะครับพวกมังสวิรัตินะครับผมแล้วก็อาหารพวกสุขภาพจิตนะครับอาหารที่เป็นเกี่ยวกับพวกสุขภาพนะครับให้เพื่อนนะครับได้มาสาธิตแล้วก็ได้มาดูวิธีทำกันได้นะครับที่บ้านและสวนแล้วก็บูธนี้ก็จะอยู่ตรงประมาณเกี่ยวกับพวกโซนต้นไม้ครับเพื่อนๆก็มาทำกิจกรรมของงานบ้านและสวนได้นะครับที่บูธแห่งนี้นะครับผมน้องหมาน้องแมวนะครับก็สามารถที่จะมางานนี้ได้นะครับผมน้องหมาน้องแมวมาเดินเล่นที่บูธบ้านและสวนได้นะครับผมเพื่อนนะครับที่มีน้องหมาน้องแมวก็พาน้องหมาน้องแมวนะครับมาได้นะครับที่งานบ้านและสวนนะครับ สำหรับใครนะครับที่ไม่รู้จะไปไหนนะครับวันธรรมดาหรือว่าวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมก็มากันได้นะครับผมที่งานบ้านและสวนแฟร์นะครับผมที่ไบเทคบางนานะครับผมจัดนะครับวันที่ 18 ถึง 26 นะครับผมก็มีเวลาอีกหลายวันนะครับผมอันนี้นะครับเป็นบูธที่มีกล้วยนะครับหลากหลายสายพันธุ์นะครับกล้วยที่นะครับค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็หลากหลายสายพันธุ์นะครับใครที่ไม่รู้จักกล้วยนะครับพันธุ์ไหนก็มาศึกษาได้นะครับที่บูธแห่งนี้นะครับให้เรานะครับได้เรียนรู้กันนะครับผม ใครที่ชอบกระบองเพชรนะครับผมหรือว่าชอบแคนตัสนะครับผมมาได้เลยนะครับเลือกซื้อเลือกหานะครับกระบองเพชรแคนตัสกันได้นะครับที่งานบ้านและสวนนะครับค่อนข้างที่จะมีกระบองเพชรนะครับเยอะมากครับให้เพื่อนนะครับใครที่ชอบสายกระบองเพชรนะครับมาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ ใครนะครับที่ชอบดอกไม้นะครับรับรองนะครับมีดอกไม้นะครับหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับโดยเฉพาะร้านนี้นะครับเป็นร้านที่สวยมากเลยนะครับมีดอกนะครับดอกกุหลาบแล้วก็มีดอกไฮเดรนเยียนะครับที่สวยมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็นไฮเดรนเยียนะครับที่ค่อนข้างที่จะเป็นสีสันที่สวยงามแล้วก็ดอกสีนะครับสดใสมากเลยนะครับใครนะครับที่รักดอกไฮเดรนเยียนะครับผมก็มากันได้นะครับที่ร้านนี้นะครับอยู่ประมาณโซนกลางๆนะครับร้านนี้นะครับเป็นร้านของดอกไม้ที่ขายพวกไฮเดรนเยียนะครับหลากหลายสีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับได้เลือกซื้อเลือกหาแล้วก็สอบถามกับเจ้าของร้านได้นะครับเขาให้คำแนะนำที่ดีมากเลยครับใครที่ชอบนะครับปลูกไฮเดรนเยียนะครับผมแนะนำนะครับร้านนี้นะครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับค่อนข้างที่จะสวยมากเลยครับแล้วก็ฟอร์มไฮเดรนเยียนะครับสวยจริงๆเลยครับผม ใครนะครับที่ชอบไม้กระถางแล้วก็ชอบกล้วยไม้ก็เดินดูได้นะครับผมแล้วก็ร้านนี้ครับเป็น ต้นแก้วนะครับแก้วดอกแก้วเล็กๆนะครับผมค่อนข้างที่จะ ฟอร์มน่ารักแล้วก็ฟอร์มสวยครับเป็นแก้วที่เป็นดอกไม้ที่หอมแล้วก็เขาปลูกได้อย่างงดงามแล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดีนะครับใครที่ชอบดอกแก้วแล้วก็ดอกไม้ไทยๆนะครับผมก็มากันได้เลยนะครับที่บูธแห่งนี้นะครับผมแล้วก็ยังมีดอกกุหลาบพันปีด้วยนะครับผมแล้วก็ใครนะครับที่ชอบนะครับดอกหน้าวัวนะครับผมแล้วก็ดอกบีโกเนียนะครับผมก็มากันได้นะครับที่ร้านแห่งนี้ครับมีบีโกเนียครับเยอะแยะมากมายแล้วก็ดอกหน้าวัวนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับได้เอาไปปลูกนะครับผมแล้วก็ไปเลี้ยงกันนะครับผมค่อนข้างที่จะมีกลิ่นหอมนะครับผมแล้วก็ใครนะครับที่ชอบไม้ดัดนะครับ มาเลือกซื้อหากันได้นะครับว่ามีไม้ดัดนะครับ ไม้พวกตะโกนะครับผมแล้วก็มีไม้ดัดเล็กๆนะครับผมให้เพื่อนนะครับได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับผมใครนะครับที่ชอบนะครับงานไม้ดัดนะครับผมมาดูกันได้เลยนะครับ มีไม้ดัดนะครับ มี พวกบอนไซนะครับผมเยอะแยะมากมายนะครับ ใครที่รักงานบอนไซนะครับผมก็มาดูมาเลือกซื้อกันได้นะครับ ที่ ร้านแห่งนี้นะครับ มีบอนไซนะครับแล้วก็มีไม้ดัดนะครับ อีกมากมายนะครับผมแล้วก็ อันนี้เป็นเหมยเวียดนามนะครับ เป็นดอกเหมยที่สวยมากนะครับ มีสีเหลืองๆนะครับ ผมเป็นสีที่สวยมากนะครับ แล้วก็เป็นดอกไม้ที่ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ ผม ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะครับ ดอกเหมยเวียดนาม สวยจริงๆนะครับ ใครที่ได้เอาไปปลูกที่บ้านนะครับ รับรองนะครับไม่ผิดหวังนะครับ ผมแล้วก็ยังมีนะครับ เฟอร์นิเจอร์นะครับต่างๆครับของตกแต่งบ้านนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับ ที่งานบ้านและสวนแฟร์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาเฟอร์นิเจอร์ต่างๆครับมาไปตกแต่งบ้านได้นะครับ ผมแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ อีกมากมายครับ งานนี้นะครับใครที่ชอบนะครับเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านนะครับ ผมแล้วก็เสื้อผ้านะครับ มาเดินกันได้เลยครับที่งานบ้านและสวนนะครับผมแล้วก็ที่นี่นะครับ My Home นะครับยังมีนะครับการแชร์ประสบการณ์นะครับการแต่งบ้านนะครับแล้วก็มีสาธิตการแต่งบ้านครับให้เพื่อนครับได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับผมหนังสือนะครับตกแต่งบ้านนะครับให้เพื่อนครับได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับที่บูธ My Home นะครับผม เพื่อนๆนะครับใครที่รักของกินนะครับ ผมจะพาไปเพื่อนนะครับไปเดินดูกันที่ตลาดของกินนะครับ ที่นี่นะครับมีของกินนะครับมากมายนะครับให้เพื่อนนะครับได้เลือกซื้อเลือกหากันแบบจุใจ ใครชอบของกินนะครับ ก็มาเดินกันได้เลยนะครับ ที่โซนของกินนะครับ ผมมีของกินนะครับ อาหารมากมายหลากหลายนะครับ ภูมิภาคเลยนะครับ ผมให้เพื่อนครับได้เลือกซื้อเลือกหา ใครที่นะครับช้อปปิ้งชอบของกินนะครับ แนะนำเลยครับโซนนี้นะครับมีของกินมากมาย ใครที่ชอบนะครับ อาหารคาวอาหารหวานครับมาได้เลยครับ ผมที่งานบ้านและสวนนะครับ ผมแล้วก็เพื่อนนะครับ เขาจัดถึงวันที่ 26 แล้วครับผมเพื่อนก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ที่บ้านและสวนแฟร์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็พาเพื่อนนะครับที่ชอบต้นไม้ดอกไม้นะครับผมแล้วก็ของตกแต่งบ้านนะครับ ได้เดินดูกันที่งานบ้านและสวนแฟร์แล้วนะครับ ผมยังไงก็ช่วยกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กด Subscribe ครับให้ผมด้วยนะครับผมกับช่อง S Love Channel นะครับผมแล้วก็พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับผม